มาครับวันนี้ทางตอกมหัศจรรย์สั่นเรียกหนูนาหรือตอกไม้ไผ่นะครับมาเหลาเส้นตอกกันนะครับ เป็นงานก้านลานนะครับ ก็เหลาเตรียมไว้นะครับ เราเป็นเส้นตอกไว้นะครับ เตรียมไว้ทำตอกสั้นหนู สำหรับฤดูที่จะมาถึงนี้นะครับ เตรียมเส้นตอกไว้ให้พร้อมนะครับ เราเส้นตอกงานก้านลานไว้นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมไว้ทำตอกสันหนูนะครับ ให้กับพี่น้องสายล่าเรานะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ช่วงนี้ ฟรีคิวแล้วนะครับ ช่วงนี้ ครับตอนนี้ก็เราเตรียมไว้นะครับ จะรอไว้แบบนี้นะครับเนาะเตรียมเส้นตอกไว้ก่อนนะครับ เตรียมเส้นตอกไว้นะครับ เป็นงานเส้นที่ผมเราเนี่ยเป็นงานก้านลานนะเราเป็น เส้นตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับ เนี่ยก็จะใกล้เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เราแต่งเสร็จเราก็มาลบเหลี่ยมนะครับ เราก็มารูปเหลี่ยมให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย เราก็จะได้เส้นตอกก้านลานนะ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยก้านลานนะครับโอเค ก็ทำอย่างนี้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเรา ต้องดูเหลี่ยมดูลายดูด้วยว่า ตัวไหนมันเหลาได้เป็นเส้นตอกอะไรนะครับเราก็จับไปตาม เนื้อไม้เลยนะครับ ตัวไหนเป็นเม็ดแตงได้เราก็ทำเม็ดแตงนะครับตัวไหน เป็นเม็ดแตงไม่ได้เราก็ทำเส้นตอกแบนธรรมดา ก็มีเส้นตอกสองอย่างสองอย่างนะครับทำ ตอกได้สามอย่างนะครับโอเคแล้วนะครับ